นี่หลายคนก็จับตาบอกว่าออกงานอีเวนต์โชว์ก็จะยากขึ้นเรื่อยๆ
เออดูอลังการตลอดปุ๊บ
ไม่รู้ว่าจะดีใจหรือเสียใจแต่ว่า <laughs> ก็สนุกค่ะ แล้วก็รู้สึกอุ่นใจทุกครั้งที่ลูกค้าค่อนข้างที่เขาเรียกว่าไว้ใจเราอะค่ะ ทุกครั้งที่เวลาเราไปทำเราก็พยายามจะเต็มที่ทุกๆทุกๆอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ย เป็นเป็นเดือนที่เอ่อค่อนข้างที่จะซ้อมอะไรหลาย ๆ อย่างเยอะมากๆเลย แล้วก็แต่ว่ากลับไปก็ภูมิใจค่ะว่าเราเออเรามีโอกาสได้ทำอะไรที่มันหลากหลายมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เซ็กซี่หรอ
ไม่ค่อยเท่าไหร่ไหมจ๊ะ
ก็ไม่นะคะเบาๆ <laughs> save มาอย่างดีค่ะ
ตอนเต้นเรามีแอบกลัวๆนิดหนึ่งไหมว่าจะพี่ save มาอะไรอย่างเงี้ยเออ
ตอนที่อยู่หลังเวทีอ่ะก็มีทีมงานมาถามเยอะว่าแบบปุ๊ก safe ไหมแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็คือทุกอย่าง save กันมาอย่างดีอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้แบบกังวลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะเตรียมชุดว่ายน้ำนะคะพี่เอสหัวมา
ต้องรอลุ้นลุ้นดูค่ะ ก็ก็โตขึ้นมาในระดับหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็ ลุ้นกันต่อไปค่ะ ก็ก็มีโอกาสค่ะ
เริ่ม ready ไหมคะ ready to go อย่างเงี้ย
Not sure
ฝรั่งก็มา
ยังไม่ตอบรับเลยเหรอคะ
ยังยังค่ะ ก็ก็ดูดูอาจจะดูเป็นแบบจังหวะดูเป็นคอนเซปต์ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หรือว่าแบบสนุกกับการถ่ายเล่นก่อนตอนนี้ ลงในไอจี เออลงในไอจีไปก่อน
หุ่นดีอ่ะหลายคนก็อยากให้ถ่าย
ก็เราถ่ายเองเราก็รู้มุมเราเนาะ <laughs> พี่พี่เขาถ่ายเราก็ไม่รู้ว่าเออด้วยความที่หุ่นเราก็ไม่ได้แบบแข้งขายาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าต้อง
ค่ะ
รอลุ้น
ก็ได้ได้ค่ะ คือคือ ก็โตขึ้นมาในระดับหนึ่งแล้วอะค่ะ ก็ดูเป็นงานงานไปอะค่ะ ไม่ได้แบบโหยจะไม่ถ่ายเลยเหมือนตอนเด็กๆ เราจะรู้สึกว่าไม่เอาเลยหนูอายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็โตขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วไปเที่ยวก็ใส่บ่อยละอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
รอลุ้นเนาะ
รอลุ้นค่ะ
อ่ะวันนี้จับตามองอะไรเงี้ยว่าไงบ้างเราสามคนอะไรเงี้ย
กับต้องมอง สามคนค่ะ
พี่ๆใช่ไหมที่จับตามอง <laughs> ค่ะ
มีไมค์มีน้องโบแล้วก็มีปู
ไม่มีอะไรเลยค่ะ จริงๆต้องบอกว่าวันนี้ที่มาร่วมงานคือสบายใจมากๆ เพราะว่าอย่างตัวน้องย่าเองเนี่ยเจอกันบ่อยมากๆ พี่โป๊ปเนี่ยเป็นพี่ที่สนิทกัน คือทานข้าวกันบ่อยๆเป็นพี่เป็นรุ่นพี่ที่สนิทเป็นอยู่ในกลุ่มเดียวกันของพี่ต่างช่องอะนะคะ ส่วนตัวของน้องโบเองเจอกันที่งานอีเวนต์หลายๆรอบแล้วอะค่ะ แล้วก็ส่วนไมค์เองเนี่ยร่วมงานกันมาสามปีสามปีแล้วไหมที่ที่แบบร่วมงานกันค่อนข้างเยอะสามเรื่องแล้วอะค่ะที่เล่นละครด้วยกันเพราะนั้นคือค่อนข้างสบายใจกับทุกคนนะคะ
แต่พอมันเป็นสามคนในช่วงที่มันมีจังหวะข่าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรามีเกรงๆบ้างไหมคะ
จริงๆไม่ได้เก่งไม่ได้ซีเรียสไม่ได้อะไรเลยอะค่ะแล้วก็รู้ว่าพี่ๆจับตาแหละแต่เราก็ใช้ชีวิตปกติจริงๆอืม
อย่างแบบช็อตแบบเดินสวนแล้วสะบัดอะไรเงี้ยหลาย
เดี๋ยวนะหนูมีช็อตสะบัดตอนไหนนะ
เขา
เขาเชิด
แบบจะไม่อยู่ใกล้กันเลยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีอะไรเลยจริงๆคิดว่าจะถามช็อตที่จับหน้าเพื่อนไหมเพราะว่าช็อตนั้นเออแบบเหมือนทาง organize ก็คือเวลาเราจะขึ้นมาเราก็จะแบบเออต้องแบบเหมือนเป็นงานเราอะไรเงี้ยก็เป็นแบบเจอนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออคิดว่าถามช็อตนี้มีช็อตอื่นด้วยเหรอคะ
อ่ะตอนสวัสดีเป็นไงคะรูปไลน์นะ
ชินกันแล้วว่าเล่นละครด้วยกันมาเยอะแล้วอะค่ะก็เลยแบบไม่ได้แบบไม่ไม่ได้ซีเรียสอะไรค่ะ
แต่แบบตอนที่ยืนห้าคนเนี้ยค่ะแบบไมค์อยู่กับโอแล้วแบบปุ๊กไปคุยกับพี่โป๊ปเลยไม่สนใจไหมอะไรเงี้ย
พี่คะเดี๋ยวนะหนูจะคุยกับไมค์ไงเออ มันก็กลายเป็นว่าขนาดแค่คุยกับพี่โป๊ปพี่ได้บอกปุ๊กอย่าพูดเยอะนะบนเวทีเราต้องยืนนิ่งๆนะลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ไม่มีอะไรเนาะ
อืม ไม่มีอะไรเลยค่ะไม่มีอะไรเลยค่ะ
อ่ะห้องห้องแต่งห้องฉันแต่งหน้าเองแหละ ที่แบบแยกกัน
เออห้องหนูไกลมากเลย ห้องหนูไกลมากเลยอ่ะเออก็พี่ๆก็ต้องวิ่งลงมาแต่งตัวข้างล่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนแรกก็กะว่าจะขึ้นไปทำผมข้างบนแต่ไม่ทันค่ะอืม
ค่ะก็
หนูแยกออกมานะแต่หนูไม่ได้ตั้งใจจะแยกคือทุกอย่างคือเป็นการจัดการของ organize ค่ะซึ่งเราเรายังไงก็ได้ หนูอยู่กับ organize พี่ก้องแล้วก็ทำงานกับงานอีเวนต์มาค่อนข้างหลายๆงานตั้งแต่เด็กๆแล้วอะค่ะคือเราไม่เคย request เรื่องห้องอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยรู้สึกว่าจะต้องแยกห้องคือถ้าหนูตัดสินใจที่จะมาทำงานแล้วคือทุกคนที่หนูร่วมงานหนูทำงานได้หมดค่ะ
อ่ะใกล้วาเลนไทน์แล้วหลายคนแบบหนูจะมีช่อดอกไม้มา
ลุ้นไหมอะลุ้นนะ
วันนี้วันนี้มีช่อดอกไม้มาไหมคะ
ก็เหี่ยวมาหลายปีแล้วนะ
ไม่ละมะ
ก็
วันนั้นที่เคยให้
ปีนี้ก็ ปีนี้ก็
อยากได้อยากอยากได้จากใคร
บอกผ่านสื่อได้ไหมคะ
อ้อนได้ไหมคะ
จะขอก็รีบขอ เดี๋ยวนะยังยังยังไม่ถึงขั้นนั้น
ไม่แสดงว่ามีคนคุยแบบจะขอแล้วเหรอคะ
ไม่ เดี๋ยวไปไกลแล้วนะเนี่ย ไม่มีอะไรค่ะก็คือคุยก็คุยปกติค่ะอืม ยังยังยังไม่ต้องรีบขอนะคะขอขอคุยคุยก่อนค่ะ
แสดงว่าก็แอบหวังลึกๆว่าสิบสี่กุมภาน่าจะได้สักช่อสองช่อ
ค่ะ
อยากได้
คือถามว่ามันมันก็ลุ้นเนอะพี่เนาะเชื่อว่าผู้หญิงทุกคนก็ลุ้นนะคะแต่ว่าสิบสี่จริงๆหนูติดถ่ายละครค่ะ
ไปกับคุณไม้เหรอ อยู่กับไม้
<laughs> นี่ก็ขยี้ไปอีกพี่แจ็ค
ถ่ายถ่ายละครถ่ายละครถ่ายละครที่ไหนคะ
ถ่ายถ่ายในฮอถ่ายในฮอ ถ่ายในฮอ
เราจะส่งดอกไม้ไปให้
เออเมื่อมีใครไป
แต่ถ้าเกิด
location ยังไงคะ
location ไหนคะ
แชร์ location เลยเหรอคะ ไม่ ไม่ค่อยได้อยากได้ดอกไม้นะแต่แชร์ location แล้ว
แต่ถามไหมเมื่อสักครู่เรื่องช่อดอกไม้เขาบอกว่าเขาอยากจะส่งให้แต่เขาจำไม่ได้อะไรเงี้ย
ค่ะ ก็ขอบคุณค่ะคือต้องบอกว่าเราร่วมงานกับไมค์มาเยอะอะค่ะค่อนข้างสบายใจเวลาร่วมงานคือเหมือนเพื่อนคนหนึ่งที่แบบเป็นเพื่อนที่คุยเรื่องงานคุยเรื่องส่วนตัวได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะนั้นก็คือไม่ได้เกรงไม่ได้อะไรคือ ไมค์ก็คงแบบถ้าสมมติอยากให้ดอกไม้ก็คงเป็นในในฐานะเพื่อนนะคะอืม
เขาเคยให้เราไหมคะ
ไม่เคยเลยค่ะ
อ่าวาเลนไทน์อ่ะ
หนูไม่ได้ดอกไม้มันนานมากๆแล้วเนี่ยหนูเพิ่งได้เมื่อไม่นานมานี้เองอะค่ะหนูโสดมานานมากแล้วค่ะพี่ถ้าพี่ขยี้มากหนูจะได้หรือเปล่าเนี่ยปีเนี้ย
ก็หนุ่มคนแชร์ location ไปก่อน
แชร์ location ค่ะ
หนูต้องบอกว่าวันนั้นถ่ายละครที่ไหน
คือเอางี้ถ้าหนูไม่แชร์ก็มาส่งที่บ้านได้ค่ะ จะเจอผู้จะเจอผู้จัดการหนูตัวกลมๆยืนรอรับอยู่
แต่ได้ข่าวว่าหนูคนจีบเยอะหนุ่มไฮโซก็ล
<coughs> ก็ก็เราโสดนะคะ ก็โสดมาหลายปีแล้วแล้วก็โตขึ้นแล้วอะค่ะ ก็พอที่จะ พร้อมที่จะแบบพูดคุยกับคนบ้างแล้วอะคือก่อนหน้านี้มันอาจจะยุ่งเรื่องงานแล้วรู้สึกว่าเออเราไม่พร้อมที่จะคุยกับใครเพราะเราอยากโฟกัสเรื่องงานแต่ว่าเหมือนวันนี้เราโตขึ้นมาแล้ว เรารู้สึกว่าเราสามารถที่จะเออเราเหมือนเรียนจบแล้วด้วยอีกขั้นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามันถึงเวลาแล้วที่เราจะเลิกปิดตัวเองสักทีนะคะ อาจจะไม่ใช่รถไฟขบวนสุดท้าย แต่ว่าก็เริ่มที่จะศึกษาใครได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้อันนี้เราบอกผ่านไปถึงคนที่เคยส่งกุหลาบแดงมาเมื่อวันเปิดอันนั้นหรือเปล่า
ก็อย่าให้น้อยหน้าใครนะคะ
เขายังอยู่ใช่ไหม
เขายังอยู่ใช่ไหมคะคนนั้น
เขายังอยู่เหมือนเดิมใช่ไหม
ยังอยู่ยังอยู่ค่ะพี่ <laughs>
อ่า
เรื่อยๆค่ะไม่จริงๆก็ไม่ได้อยากโฟกัสจริงๆพูดเล่นมาทั้งหมดเลยนะคะไม่ได้อยากโฟกัสของ
ไม่แล้ว
ไม่ใช่ หมายถึงเรื่องดอกไม้อะเรื่องดอกไม้อะไม่ได้ซีเรียสก็ให้เป็นพอธรรมเนียมได้แต่ว่าหนูว่าจริงๆแล้วสิ่งสำคัญเลยอะ <laughs> สิ่งสำคัญเลยหนูว่าหนูอยากให้มองหนูว่าเออแบบหนูไม่ได้แบบถ้าวันหนึ่งหนูจะคุยกับใครหนูไม่ได้อยากคุยแค่เล่นๆหรือว่ากุ๊กกิ๊กตามภาษาวัยรุ่นนะคะหนูโตแล้วแล้วหนูก็ทำงานไปด้วยแล้วหนูก็เริ่มที่จะศึกษาคนนั้นคนที่เข้ามาในชีวิตหนูหนูขอให้เป็นคนที่จริงใจแล้วก็เป็นคนดีจริงๆแล้วก็คือเรื่องสิ่งของเรื่องอะไรหนูไม่ได้ซีเรียสอะค่ะก็ขอให้เป็นพี่ที่น่ารักแล้วก็คอยดูแลเราดูแลครอบครัวเราอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าค่ะ
ได้ก็ดี
ได้ก็ดีแบบนี้ก็ได้หรอ
แต่ถ้าคุยกันจริงจังเราจะมีเวลาให้เขาใช่ไหมคะเพราะว่าทำงาน
เนี่ยค่ะสิ่งสำคัญเลยของอาชีพหนูเนาะเป็นอาชีพที่แบบ เราไม่ค่อยมีเวลาค่ะเราก็อยากให้คนที่เหมือนวันหนึ่งเขาเข้ามาหลายๆคนที่เข้ามาบางทีบางคนก็หายไปเนาะเพราะว่าเราไม่มีเวลาให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็หวังว่าจะมีสักคนหนึ่งที่เข้าใจการทำงานของเราว่าเราทำงานค่อนข้างไม่เป็นเวลาก็ทำงานหนักจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าพี่ปุ๊ก ละครค่ะจะมีเรื่องแซ่บเล่นกับพี่มิน
ใช่ค่ะก็ตอนนี้เอ่อคุยเรื่องคิวกันค่ะก็ได้สักประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็รอลุ้นกันค่ะว่า ก็จะมีโอกาสได้ร่วมกันไหมจริงๆก็อยากอยากอยากเล่นเรื่องนี้มากๆค่ะ
เห็นบอกว่ามินเล่นเป็นร้ายหนูเป็นนางเอกอย่างนี้
ต้องลุ้นกันค่ะว่ารอบนี้จะเป็นแบบหนูร้ายหรือพี่มินร้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตกตกเพื่อนได้ลงเหรอคะ
ถ้าเล่นถ้าเราตัดสินใจเล่นด้วยกันแล้วเราต้องจูบจริงตบจริงนะคะพี่มินโอ
อ่ะย้อนกลับมา
้
แนวโน้มมันมากน้อยแค่ไหนอะ
ค่ะ คือตอนนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะอาจจะต้องดูจังหวะเรื่องของคิวสองสองคนสามคนให้ให้ตรงกันเลยอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เรารู้กันอยู่แล้วใช่ไหมว่าคุยกันแล้วใช่ไหมว่าเอ้ยเดี๋ยวอาจจะมีละครได้ร่วมกันนะ
คือตอนนี้คุยกันแล้วค่ะแต่ว่าเออเราก็บอกกันว่าเฮ้ยแบบพยายามจัดคิวให้เราก็ได้เขาก็ได้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
พี่มินเป็นไงดีด้าได้ไหมคะได้มาเจอ
โหยสนุกมากคือถ้าเล่นด้วยกันคงมันอ่ะคงแบบเตรียมกันว่าเดี๋ยวเราจิกแบบนี้นะ ฟาดไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือพอเป็นเพื่อนกันมันมันมันง่ายอ่ะบางทีเราไปเล่นกับคนอื่นเราก็เกรงใจอ่ะแบบคือจะจะจะพี่หนูบางทีหนูเล่นกับรุ่นน้องแบบหนูไม่กล้าจับหัวพี่ปุ๊กแล้วน้องจิกได้เลยค่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ
เดี๋ยวคงได้ดูเนาะ
คงได้ดูรับรองเซอร์ไพรส์แน่นอนพระเอกก็เซอร์ไพรส์ ฝากติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะขอให้ได้เล่นเรื่องนี้ค่ะ